Ross Payakorn สวัสดีค่ะ คนที่สร้างฐานะด้วยตัวเองมาตลอด อายุก็มากขึ้นแล้วนะคะ คนที่จะรักษาทรัพย์สมบัติแทนก็คือลูก แต่เธอรู้สึกว่าทำไมมีแต่คนเอาเปรียบเธอตลอดเลย ดวงนี้นะคะดูไม่ยาก มีดวงตัวอย่างให้พิจารณาค่ะ ผู้หญิงราศีธนู มีดาวอังคารคุณภาพราชาโชค มีอิทธิพลกับชีวิตคือขยันค่ะ ทำอะไรได้เองทำเลย เป็นคนใจร้อน ไม่รีรอค่ะ มีดาวอาทิตย์คุณภาพราชาโชค มีดาวพุธศุกร์คุณภาพกลางๆ ที่อยู่ในเรื่องเงิน เห็นดวงแบบนี้สมแล้วนะคะที่ทำธุรกิจค้าขาย เจ้าเรือนก็คือดาวเสาร์คุณภาพเป็นเกษตร แต่ตกเรือนวินาศ ได้มาก็จ่ายออกไปบ้าง รับได้อยู่ค่ะ ดาวจันทร์ตกอริในทักษาก็คือมูลละ ทรัพย์สินที่หามาได้ก็มีโอกาสขายไปได้เหมือนกันค่ะ ดาวเกตกับดาวพฤหัสคุณภาพเป็นนิจ ดาวราหูคุณภาพเป็นมหาจักรอยู่ในเรือนราภะ ถือว่าเหนื่อยกว่าจะหาเงินมาได้ เธอมีหัวการค้าจริงๆ เคยสอนลูกศิษย์นะคะ บอกว่ามีดาวในเรือนสุภะก็ได้ ถ้าทำธุรกิจส่วนตัว แต่ถ้าให้อาจารย์เลือกนะ อาจารย์เลือกให้ดาวอยู่ในเรือนลาภะดีกว่าเยอะค่ะ ถ้าดวงเรือนกระดุมพระราภะไม่มีดาวเลย ทำให้คนอื่นสุขสบายตัวเองเงินเก็บไม่มีเลยนะคะ แต่ดวงนี้เนี่ยก็ยังมีเรื่องให้งง ทำไมคนรอบตัวเธอ เอาเปรียบหวังแต่จะพึ่งเธอกันหมดเลย ทั้งสามี ญาติพี่น้อง ทั้งเพื่อน งงกับชีวิตเธอมาก คู่คือดาวพุธเลิกกันไปแล้วนะคะ แต่ก็ยังช่วยเหลือเรื่องเงิน เดือดร้อนก็มาขอให้เธอช่วย ส่วนเพื่อนกับญาติพี่น้องก็คือดาวพฤหัสที่เป็นนิจ อยู่ในเรือนลาภะ จะเจอกันก็หวังผลประโยชน์ บางคนอยากจะเที่ยวก็นึกถึงเธอ อยากจะกินอะไรอร่อยๆก็โทรหาเธอ เวลาไปกินไปเที่ยวกันหลายๆคน แต่รอเธอจ่ายคนเดียว คงมองว่าเธอรวยกว่าเพื่อน บางคนป่วยนะคะ โทรมาให้เพื่อนพาไปหาหมอ แต่ไม่โทรหาคนในครอบครัว บอกว่าเกรงใจ เธอหัวเราะค่ะ แล้วเธอไม่เกรงใจฉันเหรอ สมมุตินะคะ ดาวพฤหัสคุณภาพมหาอุด หรือเกษตร เรื่องเปลี่ยนเลยค่ะ เจอเพื่อนรวยๆทั้งนั้นเลย ถึงแม้จะมีผลประโยชน์ก็ดีกว่าเป็นประเป็นนิดค่ะ จนเธอบอกว่าทำไมชีวิตพี่ถึงเจอแต่คนรอบตัวเป็นแบบนี้ งง สงสัยต้องไปเลี้ยงหมาแมวแทน เธอเลยมาบ่นให้ฟังค่ะ หัวเราะแบบขำๆด้วย ดวงดาวมีอะไรให้เรียนรู้ตลอด แต่หลักๆอาจารย์จะเน้นนวางค์จักร เป็นตัววัดวาสนาจะดีหรือไม่ดี ถ้าดาวดีก็ส่งผลในด้านดี ถ้าดาวไม่ดีก็จะเจอคนที่ด้อยคุณภาพเข้ามาค่ะ ถ้าคุณสนใจอยากดูดวงละเอียดแบบนี้ เรียนโหราศาสตร์ไทย เจ็ดตัวเก้าฐานที่เน้นการพยากรณ์เป็นหลัก ติดต่อเบอร์ใต้คลิปได้นะคะ